สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้พันธุกรรม เรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือ ว หนึ่งจุดสาม ม สี่ทับหก สืบค้นข้อมูลอธิบายและยกตัวอย่างความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นผลมาจากวิวัฒนาการครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักสิ่งที่เรียกว่าอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตก่อน นักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตอยู่กี่กลุ่มครับ ครูคิดว่านักเรียนจะรู้เป็นส่วนใหญ่คือกลุ่มแรกก่อนคือกลุ่มนี้ กลุ่มสัตว์ ซึ่งในที่นี้ครูจะเรียกว่าเป็นอาณาจักรสัตว์นะครับ จากตัวอย่างก็จะมีไก่ หมี แมว แล้วก็ช้างนะครับ ก็คือกลุ่มสัตว์ที่เรารู้จัก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก สัตว์บก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ ได้หมด หรือแม้แต่ปลาก็อยู่อยู่เป็นถือว่าเป็นสัตว์ครับ ต่ออันที่สองคืออาณาจักรพืช ก็คือพวกกลุ่มพืชดอก พืชที่ให้ผลไม้ พืชขนาดเล็ก พืชลอยน้ำ หรือพืชที่เป็นต้นต้นสูงป่าในป่าสนใหญ่ๆก็ได้ครับ เป็นกลุ่มที่สามารถสร้างอาหารขึ้นได้เองจากการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็คือกลุ่มพืช อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มอาณาจักรฟังใจ ฟังใจคือกลุ่มเห็ดเชื้อราครับ เห็ดที่ขึ้นเชื้อราบนขนมปัง แล้วก็พวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตามสิ่งมีชีวิตอื่น ก็คือขนาดเล็กแต่ว่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มของฟังใจเป็นกลุ่มของลักษณะเห็ดหรือเชื้อราครับที่ขึ้นบนสิ่งมีชีวิตอื่น อีกกลุ่มหนึ่งครับ อาณาจักรโพรทิสตา อันนี้เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กลงไปอีก เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเป็นกลุ่มจุลชีพแล้วนะครับ อยู่ในอาจจะอยู่ในน้ำหรืออยู่บนร่างกายของสิ่งมีชีวิตก็ได้ครับ พวกนี้จะมีขนาดเล็กมากจนต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่อง อีกกลุ่มนึงครับ คือเขาเรียกว่าอาณาจักรโมเนรา โมเนรานี้ก็ได้แก่กลุ่มพวกแบคทีเรีย พวกเชื้อโรคครับ พวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ไดโนแฟลเจลเลต หรือกลุ่มสาหร่ายบางชนิดครับ คราวนี้เรามาดูก่อนว่าชีวิตบนโลกเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการหรือมีการเปลี่ยนแปลงมาอย่างไรนะครับ จะเห็นว่าโลกดั้งเดิมนั้นจะมีลักษณะเป็นแบบเป็นหินร้อนหลังตอนที่มันกำเนิดใหม่ๆครับ พื้นผิวจะเป็นภูเขาไฟทั้งหมด และในขณะเดียวกันนั้น เวลาก็ผ่านไปก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นน้ำขึ้น ก็จะเริ่มมีเมฆแล้วก็มีฝนตกตลอดเวลาครับในช่วงนั้น จนกระทั่งเริ่มเป็นแผ่นดิน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตครับ ก็จะเป็นโลกเปล่าๆอยู่ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่ามีต้นไม้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะเกิดขึ้นในน้ำครับ เกิดจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก่อน แล้วก็เริ่มพัฒนาเป็นหลาย เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ครับ จนกระทั่งเริ่มมีสิ่งมีชีวิตอันอื่นหลังจากที่มันพัฒนาการแล้ว จนตอนนี้กลายเป็นปลาครับ เมื่อปลาพัฒนาการไปเรื่อยวิวัฒนาการก็จะเกิดเป็นว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แล้วก็พัฒนาเป็นเหมือนพวกกิ้งก่า จนในที่สุดก็กลายเป็นกลุ่มเป็นต้นกำเนิดของไดโนเสาร์ครับ ซึ่งกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนี้ก็จะมีวิวัฒนาการต่อไปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพวกนี้ก็จะวิวัฒนาการต่อไปครับ กลายเป็นกลุ่มของลิงครับ ซึ่งในสุดท้ายหลังจากที่วิวัฒนาการไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ สูงสุดก็คือมนุษย์ครับ คราวนี้เรื่องของวิวัฒนาการจะมีด้วยกันสองทฤษฎีครับที่เขาพูดถึง ทฤษฎีอันแรกเป็นทฤษฎีที่บอกว่ายิ่งถ้าเราใช้อวัยวะส่วนไหนมาก อวัยวะส่วนนั้นก็ยิ่งมีวิวัฒนาการมากขึ้นครับ เช่นในกรณีของยีราฟนี้ ยิ่งดั้งเดิมยีราฟเป็นสัตว์ที่เหมือนกับม้า <coughs> ก็คือคอสั้นไม่ได้สูงไม่ได้สูงยาวอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่ด้วยความที่ว่ามันต้องยืดคอในการกินใบไม้ตลอดทำให้รุ่นลูกต่อๆจากมันมีคอที่ยาวขึ้นครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่า ยีราฟน่ะมันก็คอสั้นตั้งแต่แรกแหละแต่ด้วยความที่ว่ารุ่นต่อๆมาที่มันยีราฟที่มีคอยาวมากกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ มีโอกาสในการรอดชีวิตสูงกว่าครับ และตัวและกลุ่มนั้นก็ทำให้สามารถกินใบไม้ที่สูงขึ้นไปด้วย ดังนั้น ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารของยีราฟกลุ่มที่คอยาวมากกว่า จึงเหมาะกับการใช้ชีวิตมากกว่าครับ และเมื่อกลุ่มนี้มีโอกาสที่มีเปอร์เซ็นต์ในการอยู่รอดในชีวิตสูงกว่า มันจึงสามารถมีลูกหลานได้มากกว่ากลุ่มอื่น และนี่ก็เป็นผลที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการขึ้นครับ ซึ่งแบบแรกนั้นที่ครูว่าให้ฟังที่ว่าที่ว่ามันยาวขึ้นจากการพยายามจากการทำซ้ำๆบ่อยๆมันเป็นเป็นทฤษฎีของลามาร์คครับ อีกอันจะเป็นของที่เรียกว่าดาร์วิน ซึ่งอันแรกที่ว่า มีการใช้หรือไม่ใช้หรือมีการใช้ซ้ำๆและเกิดวิวัฒนาการครับเขาเรียกว่ากฎของการใช้ไม่ใช้ กฎของการใช้ไม่ใช้ เพราะว่ายิ่งใช้คอมากยืดคอมากขึ้นเรื่อยๆรุ่นลูกก็ยิ่งคอยาวครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเป็นการคัดเลือกทางธรรมชาติ คือยีราฟกลุ่มไหนที่มีคอยาวมากกว่ากลุ่มแรกก็มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นอันที่เราจะคุยกันถึงคือเราจะพูดถึงแต่อันนี้นะครับในในบทในบทการเรียนนี้ คือการคัดเลือกทางธรรมชาติของดาร์วินครับ การคัดเลือกทางธรรมชาติเป็นอย่างไร สมมุติดูกรณีแรกครับ กรณีแรกคือเรื่องของยีราฟเหมือนเดิม จะเห็นว่ามันมียีราฟอยู่ทั้งหมดสามความสูง แต่จะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปตัวที่คอสั้นที่สุดจะมีโอกาสเสียชีวิตมากที่สุดครับ เพราะว่าตัวมันจะมีโอกาสเข้าถึงอาหารได้น้อยกว่า เพราะคอที่สูง ยีราฟตัวที่คอสูง โอกาสกินใบพืชต่ำได้ แต่คอสั้นไม่สามารถกินใบพืชที่อยู่สูงๆได้ครับ ทำให้พวกมันจึงอดตาย และด้วยความที่มันมีการอดตายทำให้กลุ่มนี้ไม่เกิดการ เอ่อผสมพันธุ์เพื่อให้เกิดรุ่นลูกต่อไป ก็คือเหมือนกับเป็นการตายลงไปเรื่อย เพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยิ่งคอยาวก็ยิ่งมีโอกาสในการผสมพันธุ์มากขึ้น เพราะว่าอาหารก็อุดมสมบูรณ์กว่า มันจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่ากลุ่มที่ตายครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัวอย่างล่างครับ แล้วมันมีหนูกับนกเหยี่ยว อย่างที่เราเห็นหนูเนี่ยมันมีอยู่สองสี คือสีออกน้ำตาลกับสีออกเทาครับ ด้วยความที่ว่าหนูกลุ่มนี้อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นดินที่เป็นสีสีเทาดำ เพราะฉะนั้น เหยี่ยวเนี่ยมันก็จะมองเห็นกลุ่มที่เป็นตัวสีสว่างมากกว่าคือสีน้ำตาลอ่อน เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเลือกกิน มันจึงเลือกกินกลุ่มที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนก่อนครับ คือสามตัวนี้ สี่เออสี่สี่ตัวนี้ครับ โดนโดนกินไปเลยหนึ่งสองสามสี่โดนกินไป หลังจากที่โดนกินปุ๊บ จะพบว่ายีนส่วนหนึ่ง ยีนส่วนสีน้ำตาลนั้น มันจะลดลง ส่วนสีเทานั้นก็จะมีการผสมพันธุ์จนกระทั่งเกิดลูกออกมาใหม่ และทุกครั้งที่เกิดออกมาใหม่นั้น กลุ่มสีน้ำตาลอ่อนจะมีโอกาสถูกกินด้วยเหยี่ยวมากกว่ากลุ่มสีดำครับ ดังนั้นกลุ่มสีดำจึงเป็นกลุ่มที่มีโอกาสในการผสมพันธุ์ได้สูงกว่ากลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นผู้ที่เหมาะสมในการใช้ชีวิตครับ คราวนี้มาดูเรื่องทฤษฎีการคัดเลือกทางธรรมชาติก่อน คนที่ตั้งทฤษฎีนี้คือชาลส์ดาร์วินครับ โดยเขาทำการสังเกตนก นกกระจาบแต่ละชนิดที่อยู่บนเกาะกาลาปากอส แล้วเขาค้นพบว่า พวกนี้เป็นนกกระจาบเหมือนกันหมด แต่ลักษณะของจะงอยปากของแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกัน คือนกกระจาบกลุ่มหนึ่งที่เป็นหน้าตาลักษณะนี้อาจจะกินผลไม้ ส่วนกลุ่มนี้กินแมลง กลุ่มนี้กินพวกกระบองเพชร กลุ่มนี้อาจจะกินเมล็ดพืชครับ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาจึงทำการแยกออกว่าทั้งๆที่เป็นนกกระจาบเหมือนกันหมด แต่ว่าแหล่งอาหารของแต่ละชนิดกลับไม่เหมือนกัน เพราะว่าลักษณะของจะงอยปากไม่เหมือนกัน พฤติกรรมของสัตว์พวกนี้จึงไม่จึงแตกต่างกันครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เขาก็ระบุไว้ว่าตามทฤษฎีแล้วสมาชิกที่ประสบความสำเร็จในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมมีโอกาสอยู่รอดและสืบพันธุ์ถ่ายทอดลักษณะไปยังรุ่นลูกได้ ก็คือพวกนี้มีความเหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ครับคือไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารแต่เป็นเรื่องของการมีชีวิตเอาชีวิตรอดในธรรมชาติเพราะว่าอย่างที่เราเคยเรียนมาเราเรียนเรื่องของพีระมิดพลังงาน มันมีสิ่งที่เรียกว่าเอ่อผู้ผู้ผลิตผู้บริโภคใช่ไหมครับแล้วก็ผู้ล่าผู้มีผู้ล่าก็ต้องมีผู้ถูกล่านกพวกนี้ก็เช่นกันที่มีความสามารถในการชีวิตใช้ชีวิตแตกต่างกันครับ และด้วยความที่มันใช้ชีวิตแตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าการคัดเลือกทางธรรมชาติก็คือนกตัวไหนที่อยู่ในสภาวะอาหารเหมาะสมมันนกกลุ่มนั้นก็จะมีการพัฒนาวิวัฒนาการหรือมีจำนวนมากขึ้นครับ จากตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะเห็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นของพวกมัน คือผีอันแรกก่อนครับเป็นพวกผีเสื้อกลางคืนเดิมทีผีเสื้อพวกนี้จะเป็นลักษณะสีขาวครับแต่ว่าหลังจากที่เริ่มมี โลกเข้าสู่ภาวะอุตสาหกรรมก็คือเริ่มมีควันเสียสีดำๆมากขึ้นจะพบว่าผีเสื้อกลุ่มนี้สีดำมีโอกาสรอดมากกว่าสีขาวครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านมาหลายหลายหลายร้อยปีผีเสื้อสีขาวจะมีปริมาณลดลงครับจะเหลือแต่สีดำเพราะว่าพวกนี้มีความสามารถในการหลบเลี่ยงหลบเลี่ยงจากผู้ล่าได้ดีกว่า กลุ่มนี้ก็เช่นกันครับเป็นกลุ่มหอย เป็นกลุ่มหอยหอยที่อยู่อยู่บริเวณชายทะเลซึ่งกลุ่มนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของสีเปลือกหอยของมันและลวดลายของมันก็จะแตกต่างกันบางอันจะเป็นลวดลายบางอันจะเป็นสีเรียบครับเพราะฉะนั้นอันเปลือกหอยอันไหนที่มันมีลักษณะของ ลวดลายที่เหมาะสมกับที่ที่มันอยู่เพื่อการพรางตาเหยื่อได้ หอยกลุ่มนั้นก็จะมีความสามารถในการรอดชีวิตได้ดีกว่าครับ อันล่างก็เป็นหนึ่งตัวอย่าง เป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกเพลี้ยครับ เพลี้ยพวกนี้ด้วยความที่ช่วงหนึ่งของอุตสาหกรรมการเกษตรเรามีการใช้สารที่เรียกว่า ดี ดี ที มากขึ้น ดี ดี ที นี้เป็นสารเป็นยาฆ่าแมลงครับทุกครั้งที่ฉีดเพลี้ยพวกนี้ก็จะตายครับ แต่คราวนี้ด้วยความที่ทุกครั้งที่ฉีดนะถ้าเกิดมีเพลี้ยกลุ่มหนึ่งที่โดนยาแต่ว่ารอดแล้วเพลี้ยกลุ่มนั้นทำการผสมพันธุ์แล้วก็เกิดลูกหลานต่อและเกิดการทำซ้ำๆนี้เป็นหลายๆร้อยรอบจะทำให้เกิดวิวัฒนาการครับคือจะได้กลุ่มเพลี้ยที่มันเกิดทนสารเคมี ดี ดี ที เพราะฉะนั้นพอคราวหลังฉีดพวกมันก็จะไม่ตายครับเพราะว่าร่างกายพวกมันได้มีการวิวัฒนาการจนกระทั่งเอาชนะสารเคมีที่ใช้ฆ่าแมลงได้ครับ คราวนี้นอกเหนือจากสิ่งที่เรียกว่าเป็นการคัดเลือกทางธรรมชาติแล้วยังมีปัจจัยที่ทำให้เกิดวิวัฒนาการอื่นๆอีกครับเช่น mutation หรือคือการกลายพันธุ์นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดว่าตอนที่มีการสร้างอวัยวะเออเซลล์สืบพันธุ์ ในไม่ว่าตัวผู้หรือไม่ว่าในเพศผู้หรือเพศเมียถ้าเกิดเกิดสิ่งที่เรียกว่า crossing over หรือการกลายพันธุ์เล็กๆที่เกิดขึ้นในขณะที่แบ่งเซลล์สืบพันธุ์เราเราจะได้ชิ้นของเซลล์สืบพันธุ์เป็นแบบใหม่ครับที่ไม่ที่ไม่ปรากฏในพ่อแม่มาก่อน แบบที่สองคือการอพยพครับ การอพยพทำให้เกิดวิวัฒนาการได้เพราะว่ากลุ่มสัตว์ที่มียีนกลุ่มหนึ่งจะถูกโยกย้ายไปอีกที่หนึ่งทำให้ปริมาณของยีนที่เดิมทีมีอยู่ในบริเวณนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของขนาดประชากร ถ้าเกิดประชากรของสิ่งมีชีวิตนั้นมีอยู่น้อย แล้วสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์เช่นภัยพิบัติจนทำให้ประชากรนั้นลดขนาดลงไปจนกระทั่งสูญสูญพันธุ์ไป ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของยีนในกลุ่มนั้นครับ เอาละครับนักเรียน หลังจากนี้ให้ทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ